จันทร์ยังเลย เลยจันเสียว
Say happy birthday ยาย อุ้ย แมน
Happy birthday to me
to you
อ่ะเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
Not ป๊าป๊า
นัดป้าป้ายายดูสิ
ยาย
อ้าปาก มีอยู่มีกี่ซี่แล้วเนี่ยซี่บนฟันบนสี่ฟันล่างหก สี่หก ลอตเตอรี่ออกเดี๋ยวนี้ไปซื้อลอตโต้กับยายสักใบนะ ป้าปาปูปูไปกับยายไปบ้านยายแล้วได้เวลา หอมหน่อย หอม อืม หอม เอออยู่เป็นอยู่เป็น ไว้นะ ก็เดี๋ยวเราไปซื้อของถวายพระ ตอนนี้เดี๋ยวก็จะซื้อของไปถวายสังฆทานนะคะ อยู่ที่วอลมาร์ท ฟันฟันฟัน ฟันฟันฟัน Let me see. Let me see. โอเค นี่มีดโกนหนวด ถือให้หน่อย สิ่งที่เราซื้อก็ แปรงสีฟันจ้ะ Oral B แปรงสีฟันอ่ะถือ Colgate อันนี้ดี ใส่ไป แล้วก็ แปรงสีฟันยาสีฟันยาสระผม นี่ยาสระผมสบู่ พระท่านก็ต้องใช้นะ Irish Spring อุ้ย5 เหรียญ ได้ตั้งหลายก้อน8 แพ็ค อ้าวสบู่ Good morning. Yeah, Gillette.
So cute. Happy. หล่นนะลูกนะ พระท่านอันนี้ไหมนี่นี่นี่โอเค help ยาย Put it back. No, don't open. Don't open. โอเค สองคนยายหลานแบนดอน ซื้อผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวสีสุภาพ สีสุภาพก็ต้องเป็นสีแบบนี้เนาะ ผ้าเช็ดตัวมีแต่สีเทา ไปซื้ออันต่อไปก็จะซื้อ รองเท้าแตะ รองเท้าแตะ มีของเด็กด้วยนะแบรนดอน ดูของเด็ก Look at this, all the toys. Look. เห็นไหม มีเบอร์8เอา แบบนี้ ไป ปิด 8:30กลับบ้าน โอเค ready go home. โอเค ตอนนี้ซื้อของเสร็จแล้ว 8:30เดี๋ยวก็จะกลับบ้านนะคะ ไปทำอาหารเช้าให้อพอลโล นะ กลับบ้านกันลูก พอหน่อยลูก Such a good boy. Baby boom. Good boy. Good boy. Good boy. Okay, baby. เอาแล้ว ลูกบอลก็อยู่เรียบร้อย เดี๋ยวดูหลังจากเด็กนะ หลังจากเด็กเล่น โอ้ทำอะไรอะ เดินแบบจากัวเหรอ ไม่ walk เลยแต่ จ้าจ้าเซ แต่กลัวโอเค โอเค you heavy, you too heavy, be careful. I know, be careful, be careful, the baby in the back. เดี๋ยวยายไปทำข้าวให้นะ Breakfast, breakfast. พี่กลัวโอเค พี่กลัว พี่กลัว พี่กลัวกลัวอะไรไม่รู้ โอเค โอเค you will, it's okay, boy. เช้าวันนี้ก็จะเป็นออมเล็ตนะคะ มาดูเด็ก ดูเด็กเล่น เดี๋ยวบอลก็จะเกลื่อนบ้าน โอเค throw the ball. โอเค good job. Exercise, good job.
แดนแดน อาหารเด็กหิวไหม อู้ร้อนเดี๋ยวรอก่อน
ดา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  มัมมัม อร่อยไหมเอ่ย มัมมัม เหรอ อย่าเอามือล้วงคอ อย่ามือล้วงคอครับ โอ้โอ ข้างใน เคเจเข้าไปทำงานก็จะส่งข้อความมาให้ส่งรูปหน่อยเช็คคอยเช็คทั้งวันเขาก็จะโทรมาเช็คเขาไม่โทรหรอกเขาก็จะส่งข้อความมาเช็คทั้งวัน เรื่อยๆที่เขาว่างเป็นไงบ้างทำอะไรอยู่มัมมัม อ้ำ น้ำไหมน้ำทำอะไรอยู่ ให้แม่ส่งรูปไปให้อ๋อหิวน้ำ ถ้าหิวน้ำลูกก็จะไม่ยอมกินข้าว เดี๋ยวหัวเราะ เดี๋ยวสำลักถ้าหิวน้ำก็จะไม่ยอมกินข้าวต่อ เด็กคนนี้คอแห้งอ่ะอ้ำ อ้าไหมก็ไม่อ้าไม่อร่อยเหรอ ไม่อร่อยเหรอ ดีดกีตาร์ให้ฟังเลยอ่ะอ้ำปริกบู อ้ำ อ้ำ next station วัดไทยตอนนี้ก็จะไปวัดไทยแล้วนะคะ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทายวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข โยมตั้งใจกรวดน้ำเนาะ
ค่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหัง
มากดน้ำ
ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรังจยสิทธิธนังราพังโสธิภคยังสุขังพระทังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวาสตวาสาจหายุจจีวสิทธิภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาตาพพุทธานุภาเวนัสทาโสธีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาตาพธรรมานุภาเวนะตถาโสธีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาตาพธรรมานุภาเวนะตถาโสธีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาสาพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต สาธุอาตมาภาพขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมด้วยนะขอให้คุณโยมโชคดีมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็ง แรงคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญสาธุสาธุเรียบร้อยแล้วนะคุณโยมนะ
ค่ะ กราบพระ
ครับ
แล้วกราบพระ
ทุครับทุครับ
กราบพระเป็นไหมอ่ะลูกสาธุกราบหัวลง
ทุครับทุสวยๆครับ
สวยๆไม่ร้องแค่นี้ก็เก่งแล้วนี่
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาของคนอื่นด้วยน่ารักที่สุดเลย
เอาไหม ยิ้มเขินเขินผู้หญิง เขินเก่ง ก็กำลังจะกลับบ้านตอนนี้วัดไทยก็กำลังบูรณะเนาะสร้าง ทำใหม่ เห็นไหมคะ อ๋อย้ายหลวงพ่อไปตรงนู้นที่ไหว้ นู่น วัดไทยลอสแอนเจลิส แบรนดอน มาถึงบ้านแล้วตอนนี้ก็ บ่ายโมงถึงบ้านได้เวลาข้าวเย็นอพอลโลเอ้ยไม่ใช่ได้เวลาข้าวเที่ยงอพอลโลประมาณบ่ายโมงเดี๋ยวป้อนข้าวกันแล้วก็เดี๋ยวหากิจกรรมทำเนาะทำอะไรดีวันนี้เล่นกีตาร์ไหมเมื่อกี้เดินแบกกีตาร์มาให้ยายเนี่ย ตริงตริง อูเตอูกูเลเล่ เอาไหมเล่นไหม ดีดสิ ยังไม่ได้ตั้งเสียงเลยแตงดึงเล่น วันนี้ก็ไม่ได้ไปทำอะไรเป็นพิเศษนะคะคุณผู้ชมก็ อยู่บ้านทานข้าวเพราะว่าเคเจแบรนดอนเจมส์ทุกคนทำงานเป็นวันพฤหัสนะวันนี้ ก็เดี๋ยวตอนเย็นก็ทำกับข้าวทานแล้วก็เคเจก็วันนี้ทำงานแล้วก็เรียนต่อตอนทุ่มหนึ่งถึง 3:45 ก็คือสรุปคืนนี้ก็จะไม่ได้เจอเคเจละเดี๋ยวเอาอพอลโลไปส่งให้แบรนดอนตอนแบรนดอนเลิกงานแล้วก็อยู่บ้านแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกินข้าวนอกบ้านกันวันอื่นนะคะแทนวันนี้ไม่เป็นไรคนแก่เนี่ยเวลาวันเกิดอะไรเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้แบบ คือให้ความสำคัญหรือว่าจะต้องแบบจัดงานวันเกิดหรือว่าจะต้องฉลองอะไรกันมากมายนะที่ต้องการก็คืออยากจะไปทำบุญ เข้าวัดทำบุญในวันเกิดนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็ ให้ลูกหลานบอก Happy Birthday บอกรักกันกอดกันแค่นั้นแหละพอแล้วคนแก่ไม่ต้องการอะไรมากไม่ต้องการของขวัญด้วยเอาจริง ของขวัญเนี่ย แม่ธัญญาบอกกับทุกคนบอกกับลูกทุกปีเลยว่าไม่ต้องซื้ออะไรให้ แต่เขาจะซื้อทุกปี แต่ปีนี้ บอกเลยบอกว่าไม่ต้องซื้อขอร้อง เพราะว่าถ้าซื้อเดี๋ยวแม่จะเอาไปคืน เพราะปีที่แล้วเขาซื้อมาให้นะบางทีเราก็ ไม่ได้ใช้อ่ะ แม่ก็จะบอกว่าไม่ต้องซื้ออะไรให้นะ เพราะว่าไม่ต้องการอะไรแล้ว มีครบหมดแล้วก็ไม่อยากได้อะไรนะคะ ก็บอกเจมส์ก็ไม่ต้องซื้ออะไรให้เจมส์นี่เลิกซื้อของขวัญวันเกิดของขวัญเทศกาลมาให้ธัญญานานมากนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่เทศกาลถ้าเราอยากได้อะไร หรือเขาอยากจะซื้ออะไรเขาก็ซื้อให้เรา คือไม่จำเป็นว่าจะต้องวันเกิดหรือวันอะไร แต่ถ้าคนสาวๆหรือคนที่อายุน้อยกว่านี้ก็อาจจะคิดแตกต่างเนาะแต่สำหรับแม่ยายเนี่ยคือเรารุ่นแม่รุ่นยายแล้ว เราก็จะต้องการแค่นี้แหละ ทำไง หอมยายก่อน หอม หอมก่อน อารมณ์ไม่ดีหิวข้าวมัมมัม มัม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 ไปมัมมัมข้าวดีกว่า ไปมัมมัมอาหารกลางวันก็ เมื่อกี้ทำแล้วก็ทำตั้งแต่เช้านะหลังจากที่ป้อนอาหารเช้าเสร็จ ก็พกไปที่วัดด้วยเผื่อเขาจะหิว แต่ปรากฏว่าเขาก็ไม่หิวนะนอนไปแป๊บเดียวเอง นอนตอนนั่งรถไปแล้วก็ตื่น เดี๋ยวเราก็ป้อนตรงนี้ ป้อนก็ บางทีธัญญาก็ไม่ได้ให้นั่งโต๊ะป้อนตลอดนะคะ บางทีก็ให้เขาเดินบ้างอะไรบ้าง ซึ่งจริงๆไม่ถูกนะ รู้อยู่ว่าไม่ถูกก็ควรจะต้องให้นั่งเป็นที่เป็นทาง แต่ถ้าเป็นพ่อแม่เขาเนี่ยเขาจะให้นั่งเก้าอี้ แต่อย่างยายอย่างเงี้ยบางทีแบบนั่งเก้าอี้แล้วทานช้าหรือไม่ค่อยยอมทานหรืออะไรยายก็จะแบบว่า ก็ให้เล่นแล้วก็ป้อนไปด้วย นั่นยกกระป๋องนม ดูมาได้ไงเนี่ยดูดูดู ถ้าหล่นใส่หัวแม่เท้านี่เรียบร้อยเลยนะมัมมัมก่อน หล่นใส่เท้านี่ อะไรอ่ะ ข้าวทำไมทำงั้นอ่ะ เคี้ยวยัง ทำหน้าทำตานะแตงนะ เคี้ยวยังว่ามันคืออะไรปลา อร่อยไหม อร่อยไหม มัมมัม ระวังหัวเจาะเนี่ย อ้ำ ละ เก็บให้หน่อย เก็บ put it back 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 ปล่อยให้บ้านเละไปเลย ปล่อยให้บ้านเละไปก่อน ระหว่างที่เลี้ยงเนี่ย แล้วพอโอ้โห ตายแล้ว ชอบช่วยยายจัดนะ ช่วยยายจัดของเอาจัดไป ตัวป่วน ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสาง เริ่มมีแสงลำไร ตั้งเสียงเหรอ เอ๊ะ โอ้โหเพี้ยนขนาดหนัก เดี๋ยวสิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บนั่นอุ้ย เอา ก็ร้องมันทั้งเพี้ยนๆอย่างนั้นแหละ ฟ้าไกลจะรุ่งสางเริ่มมีแสงผิดเลย ไหนลองสิ เดี๋ยว ขอให้ยายได้มีโอกาสตั้งหน่อยสิ โอเค almost almost ฉีกหมด โอเค ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสาง เริ่มมีแสงนำไร รู้ว่าไกลเวลา ห่างกัน แสนไกล หัวใจเริ่มสลาย แต่จะทำเช่นไร อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย มือใหม่ อย่า มองหน้าอย่า มองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านาน ก่อนจะต้องไป หยุดเล่นเดี๋ยวนี้ Rooster ข้าวร้องยังไง มอ มอ Rooster ร้องยังไง เอ๊ะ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  โอ้โอ้โอ้ ไก่สูงอายุ Cat ร้องยังไง แมว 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 Dog ร้องยังไง หุ่ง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  จากัวเห่ายังไงครับหุ่ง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  Goose ห่านห่านร้องยังไง ห่านห่านห่านร้องไงลูก กาบกาบกาบมันเป็ด เอ๊ะห่านมันร้องยังไงอะ แอโอ้อะอะ pig ร้องยังไงครับ หมู อูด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  ฮี ดูฟันยาย กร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 ก Horse ร้องยังไง horse ร้องไง โอเค เก็บ Put it back put it back อ่านมาอีกไหม อ่านอีกไหมครับ เหมือนเลย หอม ตบมือหน่อย จากัว จากัวจากัวเป็นหมา ป๊าป๊า ไม่ใช่ จากัวเป็นหมา ง่วงใช่ไหม Rock-a-bye baby over treetop When the wind blows cradle will rock. If the bough breaks, the cradle will fall. Mama will catch you, cradle and all. Da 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 da. เพลงนี้เป็นเพลงกล่อมประจำตัวยาย ดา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 มาก สนมาก ดูความสนนะ อันนี้ดูความแรงเยอะ เด็กผู้ชายเป็นอย่างนี้ เด็กผู้ชาย ฟังยายก่อนครับ Who's that? พับพับ พับพับมายัง Where's พับพับ ลมให้ดูลมผมปิว ลมผมปิวเลย ที่นั่งเล่นของแตงเอาดึงเอา นุ่งเกงหน่อยไหมอะ Brandon, look at the camera. Camera, camera, camera. Look. รู้จัก bye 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 กัน bye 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 ยัง bye bye สภาพครับ มีทุกอย่าง สภาพ โอ้โห เกลื่อนไปหมด เอา move Brandon move Brandon move อย่าขวางย่าจะถูกกวาดบ้าน Move Brandon move <laughs> สะบัดง่วง ตอนนี้ขณะนี้เป็นเวลา <laughs> ขณะนี้เป็นเวลา 3:30 นาที ไม่หลับครับ ไม่หลับครับ Brandon move move ตาดำหมดแล้วนะ move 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 เอาเขาสิเซียนแตง